หมดแล้วครับเหลือแค่นี้แหละเอาไหม
อ๋อ หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
หมดมาจากไหนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งงั้นขอเอาอันนี้สอนไม้ ลูกกี้แดนแดน
เอาแดงนี่
ใช่ หมดแล้ว แล้วทำไมใครหยิบไปเยอะมาก วันนี้เริ่มออกจากบ้านกี่โมงคะเนี่ย
สี่โมงครับ
สี่โมงมาถึงที่นี่หกโมง
ไม้ไม่มีอะไรเลย
เราจะเอาแดงสองไม้
เอาแดงสองไม้แล้วน้องกินอะไรลูกแดงสองไม้ เอาลูกชิ้นนี่ก็ได้สองไม้เผื่อหมดแล้วลูก
พรุ่งนี้อย่าลืมเติมมาอีก
ที่ขายดี
ครับ เดี๋ยวลงวันครับ
โอ้คิดว่านี้จะมีซะแล้ว
แบ่งกับน้องคนละไม้ลูกชิ้นขาวลูกชิ้นแดง
โอ้โหด่านมาก ด่านมากนานนานปกตินิด
ลูกชิ้นหมดแล้ว
หน่อย
ไม่มีลูกชิ้นเหรอ
มี
ก็รอลูกชิ้นปลา
เอาเอาให้ลูกชิ้นปลาสองไม้ลูกชิ้นแดงสองไม้
หนูเคยได้ชิมได้กินลูกชิ้นปลาไหม
อ่ะไม่มีเลยเหรอ
มีหมดแล้วลูกชิ้นยาวอ่ะลูกชิ้นแดง
พี่ชินได้กินลูกชิ้นปลาไหม
ไม่จริง
หมดแล้ว
กินไหม
อ่ะแล้วเด็กน้อย
ได้แค่นั้นแหละ
ไม่เหรอ
ได้อะไรอ่ะ
ได้ลูกชิ้นแดงอันยาวนี่ก็ลูกชิ้นปลาอีกสองไม้
แค่นี้
มีนปลาสองไม้พอไหมลูก
อ่ะพอหนู
อืม
พอไหม
เคยกินหนูเคยกินลูกชิ้นปลาด้วย
อ่าโอเค
ปลาหมึกอะไรก็ไม่มีแล้ว
หมดแล้วครับ
ทำไมขายดีขนาดวันนี้
เป็นบางวันครับ
หยุดหลายวันนะอัน
เอาลูกชิ้นปลาเพิ่มหน่อย อันนี้ปลาใช่ไหม
ครับผม
เอาหมดนี่เดี๋ยวเราผสมกินด้วย
พี่หยิบมาเลยครับหยิบมาเลย
นี่ผมจะกินไง
แล้วเหลือเนื้อไอ้คนเอ็นเนื้อใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
พี่ลุงพรุ่งนี้มาเร็วๆสักประมาณหกโมงยี่สิบหน่อยนะ เพราะว่าวัน
เรียกลุงเลยลูกพ่อ
ลุงพรุ่งนี้มา
เรียกอาก็พอลูก
อาพรุ่งนี้อามาประมาณสักเอาจากบ้านสัก
กินไก่หอย
บ่ายสามสี่สิบแล้วก็
ครับ
แล้วก็มาถึงบ้านสักห้าโมงสี่สิบพอกินลูกชิ้นแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วก็อาบน้ำอาบน้ำนอนเลย